สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เจอกับครูปุ๋ยนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป .สี่ เรายังอยู่ในเรื่องภูมิศาสตร์นะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในจังหวัด วันนี้เจอกันในคลิปที่หนึ่งนะคะ ประจำวันที่หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูนะคะ เราขึ้นหัวข้อเลยนะคะ เราค้างไว้ตรงนี้ค่ะลูก ลงไว้ว่าการตั้งถิ่นฐาน การย้ายถิ่นฐาน คุณครูบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมย่อมส่งผลต่อการตั้งถิ่นฐานใช่ไหมคะ การย้ายถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของผู้คนก็จะแยกออกเป็นดังนี้นะคะ มีอยู่สองข้อ ก็คือการตั้งถิ่นฐานนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ในบริเวณที่เราจะไปตั้งถิ่นฐาน เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูว่ามันมีทรัพยากรที่เพียงพอหรือไม่ จำเป็นหรือไม่นะคะ ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มันเป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่จะต้องมีนะคะ เพื่อเราจะต้องเลือกอยู่ว่ามันสมควรที่จะตั้งถิ่นฐานหรือไม่นะคะ จนเกิดเป็นชุมชนขนาดใหญ่และมีสาธารณูปโภคนะคะ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เหมาะที่จะให้เราอาศัยอยู่หรือไม่นะคะ ทีนี้มาดูการย้ายถิ่นฐาน การย้ายถิ่นฐานครูบอกว่าการย้ายถิ่นฐานส่วนมากจะเป็นอะไรนะคะ ปรากฏการณ์ทางสังคมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดชุมชนมันแออัด สิ่งแวดล้อมมันแออัดนะคะ เราหาเงินยาก เราทำงานมีงานน้อยลง เราก็จะต้องย้ายถิ่นฐานย้ายครอบครัวนะคะ เด็กๆก็จะต้องย้ายอะไรคะ ถ้าไม่มีคนดูแลที่บ้าน ก็จะต้องย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครองไปเรียนที่โรงเรียนอื่น เราก็จะต้องเริ่มหา เพื่อนใหม่ใช่ไหมคะ หาเพื่อนใหม่หาที่อยู่ใหม่แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เราจะย้ายไปอยู่ อ่าใช่ไหมคะ ในแต่ละจังหวัดก็จะประสบปัญหาความหนาแน่นของประชาชนในเมืองนะคะ และบางที่ก็จะมีประชาชนที่แบบว่าเพิ่มมากขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ หมายถึงว่าคนย้ายเข้ามาอยู่ นะคะ คนต่างถิ่นก็ย้ายเข้ามาอยู่ เพราะว่าที่เขาก็หากินยาก เขาก็ย้ายมาอยู่ที่เรา เราหากินยากเราก็ย้ายไปอยู่ที่ของเขา มันเป็นวัฏจักรการย้ายถิ่นฐานนะคะ ทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆดูว่าปัญหาที่เกิดจากการย้ายถิ่นฐานคืออะไร ปัญหาเขาก็คือการย้ายเข้าเมืองเพื่อ ให้เกิด ปัญหาชุมชนแออัดลดน้อยลงที่อยู่อาศัยก็จะ ไม่เพียงพอใช่ไหมคะถ้าเกิดปัญหาทางสังคมอ่ะปัญหาเหล่านั้นก็คือยกตัวอย่างก็คือเช่น ปัญหาอาชญากรรมและปัญหา ยาเสพติด ชุมชนแออัดเราไม่มีเงินเราสร้างเงินไม่ได้แล้วก็ต้อง ยังไงคะ ย้ายถิ่นฐานใช่ไหม อยู่นี่มันมียา เราค้ายาเยอะอย่างเงี้ยค่ะมียาเสพติดเยอะเราก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ สองนะคะการแก้ปัญหาการเคลื่อนย้ายประชากรสาเหตุที่เคลื่อนย้ายคืออะไรแล้วทำไมเราไม่มาดูว่าปัญหาที่เขาเคลื่อนย้ายอ่ะคืออะไรเขามีที่ดินมีที่นาแต่เขาไม่สามารถสร้างรายได้ ด้วยตัวเองเขาไม่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสร้างอะไรคะ สร้างงานนะคะ ในชนบทเพื่อให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้ ใช่ไหมคะมีงานทำแล้วก็จะต้องมีรายได้และปลูกฝังทัศนคตินะคะในการรักบ้านเกิดเห็นคุณค่าของพื้นที่ชน ชนบทนะคะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้มากที่สุดเมื่อประชาชน พึ่งพาตนเองได้มากที่สุดการย้ายถิ่นฐานก็จะลดน้อยลงนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆดูนะคะว่า สาเหตุที่ทำให้ประชาชนในแต่ละท้องถิ่นนั้นต้องย้ายออก นะคะคืออะไร และให้เด็กๆอธิบายมาว่าเพราะเหตุใดถึงต้องย้ายถิ่นฐาน วาดภาพมาก็ได้นะคะวาดภาพตรงนี้ นะคะลูกให้นักเรียนนะคะวาดภาพสาเหตุที่ทำให้ประชากรในแต่ละท้องถิ่นนั้นต้องย้ายถิ่นฐาน เพราะอะไรวาดลงมา และอธิบายด้วยนะคะวาดใส่สมุดนะลูกนะ วาดใส่สมุดพร้อมกับเขียนชื่อกำกับนะคะและถ่ายรูปลงเข้ามาในกลุ่มไลน์นะคะคุณครูจะเช็คคะแนนให้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ